อรรถวิชช์ยื่นร้องศาลปกครอง เพิกถอนประกาศเขตเลือกตั้งในกทม ชี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หวั่นทำประชาชนสับสน วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศาลปกครองแจ้งวัฒนะ นายอรรถวิชช์ สุวรรณภักดี รองหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้า กล่าวถึงการแบ่งเขตเลือกตั้งใหม่ของกรุงเทพมหานครว่า พรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา ยี่สิบเจ็ด วรรคหนึ่ง กำหนดหลักเกณฑ์การแบ่งเขตให้รวมอำเภอต่างๆเป็นเขตเลือกตั้ง ซึ่งหมายความว่าจะต้องมีอำเภอหลักอยู่ในเขตเลือกตั้ง แต่ปรากฏว่าการแบ่งเขตที่ออกมามีการรวมเฉพาะแขวงโดยไม่มีเขตอำเภอหลักมาเป็นเขตเลือกตั้งใหม่ ตัวอย่างเช่น เขตเลือกตั้งที่ แปด ประกอบด้วยแขวงทุ่งสองห้องของเขตหลักสี่ และแขวงลาดยาว แขวงจตุจักร แขวงจอมพลของเขตจตุจักร เขตเลือกตั้งที่ เก้า ประกอบด้วยแขวงอนุสาวรีย์ของเขตบางเขนและแขวงจันทร์เกษม แขวงเสนานิคมของเขตจตุจักร และแขวงตลาดบางเขนของเขตหลักสี่ และยังมีเขตเลือกตั้งอื่นๆที่เป็นการรวมเฉพาะแขวงโดยไม่มีเขตหลักถึง สิบสาม เขตเลือกตั้ง ได้แก่เขตเลือกตั้งที่ แปด เก้า สิบสอง สิบสาม สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า และ สามสิบ ซึ่งเป็นการรวมแขวงต่างๆเป็นเขตเลือกตั้ง ไม่ได้รวมอำเภอต่างๆเป็นเขตเลือกตั้ง ขัดต่อหลักเกณฑ์ตามมาตรา สองสิบเจ็ด วรรคหนึ่ง การรวมแขวงข้ามเขตแบบนี้ถือเป็นการกระทบสิทธิประชาชน ทำให้เกิดความสับสนในการใช้สิทธิเลือกตั้ง เฉพาะการแบ่งเขตใหม่ สามสิบสาม เขตครั้งนี้ เหมือนกับการแบ่งเขตเลือกตั้งเดิมเพียงสี่เขตเลือกตั้งเท่านั้น นายอรรถวิชช์ยังชี้ว่ามาตรา สองสิบเจ็ด วรรคหนึ่ง ยังกำหนดหลักการสำคัญเรื่องการเคยอยู่ในเขตเลือกตั้งเดียวกัน แต่ปรากฏว่าการแบ่งเขตเลือกตั้งสสกรุงเทพมหานคร มีเขตเลือกตั้งที่เคยเป็นเขตเลือกตั้งมาก่อนเพียงสี่เขตเลือกตั้งเท่านั้น ถือเป็นการแบ่งเขตที่ไม่ได้ยึดหลักเกณฑ์ตามที่กฎหมายกำหนดไว้ จึงเดินทางมายื่นต่อศาลปกครอง เพื่อขอให้พิจารณาวิธีการชั่วคราวโดยเร่งด่วนเพื่อขอให้เพิกถอนประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้ง เรื่องจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง จำนวนเขตเลือกตั้ง และท้องที่ที่ประกอบกับเขตเลือกตั้ง เรื่องจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง จำนวนเขตเลือกตั้ง และท้องที่ที่ประกอบเป็นเขตเลือกตั้ง